สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอนะคะกับดิฉันศิรัถยา อิศรภักดีและทีมงานทุกคนค่ะ วันนี้วันทำการสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ วันศุกร์ที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของจีนกับฮ่องกงความเหมือนที่แตกต่างกันในหลายมิติ อยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะมาติดตามการแสดงความจงรักภักดีของประสงค์นิกรชาวไทย ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะคะหนึ่งในนั้นก็คือมูลนิธิสิริวัฒนาค่ะได้จัดทำหนังสือเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวของพระองค์เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ตลอดจนพระราชกรณียกิจต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวดีๆตลอด 70 ปีแห่งการครองราชย์นะคะเราจะไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณปิยพงษ์คำมีสว่างค่ะ
หนังสือที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นหนังสือภาพวาด3มิติที่เล่าเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันผ่านทางศิลปะภาพวาดที่มีความเคลื่อนไหวหรือเราเรียกว่า pop-up 3มิติจากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ทำงานด้านหนังสือ pop-up กว่า 35 ปีครับ เพียงพ่อก็พอเพียง The Soul of Siam เป็นชุดหนังสือภาพ 3 มิติ ผลงานการวาดภาพระบายสีต้นแบบโดยอาจารย์ทวีพงษ์ลิมพรวณิชซึ่งประกอบด้วยหนังสือ 3 เล่มด้วยกัน ความพิเศษในการจัดทำอยู่ตรงที่การใช้คนถึง 15 คนในการพับติดกาวด้วยมือตลอดทั้งวัน จึงได้หนังสือออกมา 1 ชุด ซึ่งเป็นผลงานที่ละเอียดประณีต เป็นเอกลักษณ์สะดุดตาไม่เหมือนใคร โดยหนังสือชุดนี้ใช้เวลาคิดค้นรวบรวมข้อมูลในการจัดทำนานกว่า 3 ปีกว่าจะแล้วเสร็จ เนื้อหาในแต่ละเล่มมีความแตกต่างกัน ประกอบไปด้วยเล่มแรกพระชนมวารอันแสนสุข กล่าวถึงพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ พระปรีชาสามารถของพระองค์ในด้านต่างๆ รวมไปถึงเรื่องราวของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงเป็นคู่บุญคู่พระราชหฤทัย เล่มที่ 2 พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชพิธีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ เช่นพิธีบรมราชาภิเษกรวมไปถึงเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ที่ย่อส่วนมาไว้ในหนังสือเล่มนี้อย่างงดงาม เล่มที่ 3 โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับโครงการส่วนพระองค์และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเช่นฝนหลวงและกังหันน้ำชัยพัฒนาปิดท้ายด้วยความงดงามทั้งแสงสีเสียงในมหาพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีซึ่งจะอยู่ในใจคนไทยตลอดไป มูลนิธิสิริวัฒนาจัดทำหนังสือชุดนี้ขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อ 5 ปีก่อนและได้บริจาคให้ห้องสมุดโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศไปแล้วกว่า 10,000 โรงเพื่อเป็นการเผยแพร่ส่งต่อความประทับใจเกี่ยวกับพระองค์ไปสู่เยาวชนรุ่นหลังโดยข้อมูลทุกอย่างเป็นข้อมูลที่ถูกต้องผ่านการรับรองจากสำนักพระราชวังเรียบร้อยแล้ว
จริงๆจุดประสงค์ของเล่มนี้เราต้องการให้เด็ก ได้เรียนรู้จริงๆเราต้องการให้อาจารย์ผู้สอนในโรงเรียนหรือพ่อแม่ได้สอนเด็กรุ่นหลังซึ่งเราจะไม่เห็นท่านอีกแล้วอะค่ะว่าท่านทรงทำอะไรให้กับประเทศไทยบ้าง ท่านทรงทำอะไรให้เราบ้างท่านทรงเหน็ดเหนื่อยอย่างไรกับพวกเราบ้าง จะไม่มีวันนั้นอีกแล้ว คนรุ่นเราเท่านั้นที่จะถ่ายทอดสู่เด็กรุ่นหลังเพื่อให้เรียนรู้ว่าประเทศไทยของเราทุกวันนี้ค่ะ อยู่รอดมายังไง ต้องการอย่างนั้นจริงๆค่ะ
ขณะนี้หนังสือเพียงพ่อก็พอเพียง The Soul of Siam กำลังอยู่ระหว่างการจัดพิมพ์ขึ้นใหม่อีกครั้งในจำนวนจำกัดเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและเพื่อให้พสกนิกรไทยได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่องค์พ่อหลวงมีต่อปวงชนชาวไทย สมาร์ทบีซเศรษฐกิจติดจอรายงาน